ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ช่องของเรานะคะก็รวมลิงก์นะคะ ดาวน์โหลดการเขียนแบบข้อตกลงนะคะในการพัฒนางาน PA นะคะ สามารถดาวน์โหลดได้แบบฟรีๆเลยนะคะ ก็จะรวบรวมลิงก์จากหลายๆแหล่งนะคะที่ มีผู้ใจดีมีคุณครูใจดีนะคะ แจกแล้วก็เผยแพร่ไว้นะคะ ค่ะก่อนที่จะไปดูกันนะคะ ค่ะนิ้งขอรบกวนเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดติดตามช่องนะคะ ช่วยกดติดตามช่องให้หนิงด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดสั่นกระดิ่ง จะได้แจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆเข้ามาค่ะ ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดู ที่หนิงรวบรวมลิงก์ไฟล์นะคะ ตัวอย่างการเขียนข้อตกลงในการพัฒนางานPA กันดีกว่าค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ ค่ะหนิงก็รวบรวมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในแฟนเพจของหนิงเองนะคะ แฟนเพจตรงนี้เลยนะคะ ปก วิชาการตรงนี้นะคะ ก็คือจะมีแจกไฟล์ ในเพจนี้นะคะ ก็จะมีแจกไฟล์หน้าปกฟรีๆด้วยนะคะ เพื่อนๆก็เข้ามา คลิกดาวน์โหลดต่างๆ ได้ฟรีๆเลยนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ค่ะทีนี้นะคะ เดี๋ยวหนิงจะไปพาไปดู ตัวอย่างการเขียนแบบข้อตกลงกันนะคะ ดู งานแรกเลยแล้วกันนะคะ งานทุกงานนะคะที่หนิงนำมารวบรวมไว้ให้นะคะ หนิงก็จะมีลิงก์นะคะ แปะไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใต้คลิปวิดีโอนะคะ เพื่อนๆก็สามารถคลิกลิงก์แล้วก็เข้าไปดาวน์โหลดได้เลยนะคะ หรือว่าจะเข้าไปที่ในแฟนเพจ ของหนิงก็ได้นะคะ แล้วก็เข้าไปดาวน์โหลดได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับตัวอย่างแรกนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มงานเกี่ยวกับ สาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ คุณครูท่านไหนนะคะที่ สอนเกี่ยวกับสาระนี้นะคะ ก็เข้ามาดูตัวอย่างได้เลยนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ คุณครูนะคะ ทัชวุฒิกงประโคนนะคะตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการนะคะ ก็ขอขอบพระคุณ อย่างมากเลยนะคะ ที่ได้เผยแพร่แล้วก็แบ่งปันตัวอย่างการเขียนแบบข้อตกลงในการพัฒนางานนะคะ เพื่อนๆนะคะก็คลิกเข้าไปในลิงก์ได้เลยนะคะ ตรงข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปดาวน์โหลดไฟล์ได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะก็ เป็นตัวอย่างของคุณครูพีรยาแจ่มใสนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ คุณครูพีรยาแจ่มใสนะคะ ที่ได้เผยแพร่แล้วก็แบ่งปันนะคะ ไฟล์การเขียนแบบข้อตกลงในการพัฒนางาน PA ในครั้งนี้นะคะ คุณครูพีรยาแจ่มใสนะคะ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษนะคะ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์นะคะ เพื่อนๆนะคะ คนไหนที่อยู่ในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ สามารถเข้าไปดู แล้วก็นำไปเป็นแบบอย่างได้นะคะ ก็สามารถคลิกเข้าไปดูในลิงก์ได้เลยนะคะ ก็จะมีลิงก์ตัวอย่างนะคะใน Google Drive นะคะ เพื่อนๆก็คลิกดาวน์โหลดดูได้เลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะมาดูงานของคุณครู ท่านที่ 3 นะคะ ที่ทำการเผยแพร่ให้เราดูนะคะ ก็ เป็นคุณครูวรยาอองพานะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ คุณครูวรยาอองพานะคะ ที่ได้เผยแพร่แล้วก็แบ่งปันนะคะ แบบข้อตกลงในการพัฒนางาน PA ให้กับเรานะคะ เพื่อนคุณครู สามารถนำไป ที่จะเป็นตัวอย่างเป็นแนวทางได้เลยนะคะ ขอคลิกลิงก์ด้านล่างนะคะ คลิกเข้าไปนะคะ แล้วก็ไปเลือกดาวน์โหลดได้เลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นของคุณครูอาทิตย์บุญสูงนะคะ ขอขอบคุณคุณครูอาทิตย์บุญสูงนะคะ โรงเรียนห้วยน้ำ นักวิทยานะคะ เพื่อนๆก็สามารถคลิกเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยนะคะ เลือกแบบรูปแบบที่เพื่อนๆต้องการนะคะ แล้วก็เป็นแนวทาง ของเพื่อนๆได้เลยค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะ ศูนย์พัฒนาวิชาชีพครูนะคะ โรงเรียนบางละมุงนะคะ ตรงนี้นะคะเผยแพร่นะคะ แบ่งปันตัวอย่างการเขียนแบบข้อตกลงนะคะ ในการพัฒนางานถึง 14 รายวิชาด้วยกันนะคะ เป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆได้เลยนะคะ ของทีม BMPA นะคะ ศูนย์พัฒนาวิชาชีพครูค่ะ โรงเรียนบางละมุงนะคะ มีทั้งไฟล์ Word แล้วก็ ไฟล์ PDF นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นไฟล์ PDF นะคะ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูแล้วก็เข้าไป นำไปเป็นแนวทางในการทำได้นะคะ เพราะว่ามี ตั้ง 14 รายวิชาด้วยกันนะคะ ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่นำมาเผยแพร่ในครั้งนี้นะคะ หรือเพื่อนๆจะเข้าไปดูในเว็บ ครูมาแล้วก็ได้นะคะ ในเว็บนี้ก็มีแจกไฟล์ฟรีเยอะแยะเหมือนกันค่ะ ขอขอบคุณเว็บครูมาแล้วด้วยค่ะ ค่ะต่อไปนะคะก็เป็นตัวอย่างนะคะของคุณครู สุพนัท ปัชญานะคะธรรมนุนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณครูเป็นอย่างมากนะคะ เป็นรายวิชาภาษาไทยนะคะ เพื่อนๆที่ ทำเกี่ยวกับภาษาไทยก็สามารถเข้ามาดูได้นะคะ เป็นไฟล์ PDF แล้วก็มีไฟล์รูปภาพด้วยนะคะ สามารถนำไปเป็นแนวทางได้ค่ะ ค่ะต่อไปก็เป็นไฟล์นะคะจากคุณครูสาวิตรีธีรสารนะคะ ก็ขอขอบคุณ คุณครูสาวิตรีมากนะคะ ที่ได้แบ่งปันแล้วก็เผยแพร่ ไฟล์งานให้เราดาวน์โหลดเป็นตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างข้อตกลงในการพัฒนางานวPA นะคะ ไฟล์นะคะก็จะเป็นไฟล์ Word นะคะ เพื่อนๆก็สามารถคลิกลิงก์เข้าไปแล้วก็ดาวน์โหลดได้นะคะ อันนี้ก็มาจาก สื่อการสอนฟรี .com นะคะ หรือเพื่อนๆเข้าไปดูในเว็บไซต์นี้ก็ได้นะคะหนิงก็มีลิงก์แปะไว้ให้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถคลิกลิงก์เข้าไปดูได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็หนิงก็นำ รวบรวมลิงก์มาไว้ให้เพียงเท่านี้นะคะ แต่ว่าหนิงก็จะอัปเดตในหน้าเพจให้เรื่อยๆนะคะ ถ้ามีงานตัวไหนที่คุณครูนำมาเผยแพร่อีกนะคะ เพื่อนๆครูก็สามารถเข้าไปดูได้เลย แล้วก็ไปคลิก ลิงก์ดาวน์โหลดได้นะคะ ก็จะเป็นดาวน์โหลดแบบฟรีๆนะคะ ค่ะ เพื่อนๆคนไหนมีคำถามนะคะ ก็สามารถฝากไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ